สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Eight of Pentacles นะครับ หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญ เห็นภาพของแสงสว่างที่กำลังลอดประตูผ่านมาเหมือนกับเสื้อแดงนะครับ คือความรู้สึกที่คุณประสบความสำเร็จในการที่รับชัยชนะแล้ว ฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญหรือ Eight of Pentacles ในช่วงของไพ่ตอนนี้วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ย ชาวราศีมังกรเหมือนกับคนที่ดีและมีแสงสว่าง มีชื่อเสียงนะครับ มีแสงสว่าง มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีชัยชนะเกิดขึ้นกับคุณแล้วฉะนั้นหลายคนนะครับ ถ้าเกิดคุณคาดหวังชัยชนะ หรือคาดหวังอะไรที่ต้องการอยากประสบความสำเร็จอะไรเกี่ยวกับด้านการเงินชีวิต ช่วงนี้คือเหมือนกับดวงได้รับแสงสว่าง ดวงเปิดแล้ว ฉะนั้น Eight of Pentacles หมายความว่ามีโอกาสได้รับชื่อเสียงเงินทอง ร่ำรวย ลาภลอย โชคลาภนะครับ หรือความสำเร็จนะครับ ที่ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ย ใส่ชุดสีขาวมาก่อน จากความเจ็บปวด จากความเสียใจจากการที่เราเคยทำสิ่งดีๆมาก่อน ตอนนี้ส่งผลแล้วนะ ฉะนั้น Eight of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ทำนายว่าชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ย คุณเริ่มรู้สึกที่ตัวเองว่าเอ้ยอบอุ่นใจ ได้รับการช่วยเหลือดูแล นะครับ ได้รับความสุข ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับความสำเร็จนะครับ ได้รับความรักโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ที่เข้ามาหาคุณ แต่ไพ่หลายๆคนเนี่ยนะครับ มีไพ่ของการที่เป็น King of Pentacles เข้ามานะครับ อาจจะเลือกที่จะรักใครสักคนหนึ่งอยู่ อาจจะเลือกที่จะรักษาใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยความรู้สึกที่ว่าผู้ชายคนหนึ่งถือเหรียญในมือเห็นไหมครับต่อให้คุณมีสิ่งดีแค่ไหน มีชื่อเสียงเงินทองยังไง แต่คิงถือเหรียญ ก็ยังคงรักคนคนหนึ่ง ก็ยังคงเหมือนกับ ถึงเวลาที่ต้องบอกใครสักคนหนึ่งว่า เฮ้ย ต้องชัดเจนแล้วนะ ต้องมั่นคงแล้วนะ ต้องกลับมาคืนดีได้แล้วนะ เพราะ King of Pentacles หมายความว่าความรักที่เคยดีต่อกัน ความรักที่เคยเหมือนกับ มีความสุขร่วมกันมา เคยมีความรู้สึกที่ผ่านเวรกรรม ผ่านทุกข์ ผ่านสุข ผ่านร้อน ผ่านหนาว ชั้นหนึ่งเหรียญกับ King of Pentacles ไปเนี้ย เปรียบเสมือนกับความรักที่คุณสองคนเนี่ย เคยมอบความรู้สึกการช่วยเหลือดูแลกันมาก่อนเคยมอบสิ่งดีพลังงานดีแก่กันมาก่อน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีมังกรท่านยังคงเหมือนกับถึงเวลาที่ต้องรักษา ถึงเวลาที่ต้องกลับมาคืนดี ถึงเวลาที่ต้องกลับมาทำสิ่งดีที่รักกันได้แล้วนะ ฉะนั้นหลายๆคนผมขอทำนายแบบนี้เลยว่า Four of Swords คนรักของคุณอาจจะรู้สึกนิ่งเฉยหรือเย็นชานะครับ หรือห่างออกไป หรือบอกเลิกบอกลาคุณไปด้วยการที่เป็นไพ่ของการที่เย็นชาด้วยการเป็นก้อนหินไปเลย นอกใจบ้างแหละ ทิ้งเราไว้บ้างแหละ มองเราเป็นคนไม่ดี มองเราเป็นคนที่มีปัญหา นะครับ ก็เลยทำเหมือนกับสี่ดาบ ทำเหมือนกับเราไม่เจ็บ ทำเหมือนกับเราไม่รู้สึกอะไร ทำบาปทำกรรม ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้กับเรา ฉันไพ่ไปที่สามใบนี้คือ Four of Swords หมายความว่าชาวราศีมังกรท่านเนี่ยคนรักของคุณเขาอาจจะทำร้ายคุณนิ่งเฉยเย็นชากับคุณนะครับโดยการที่เขาเนี่ยจะเหมือนกับไปอยู่ที่ของเขานะครับไปรักคนอื่นนะครับหรือทิ้งคุณไว้กลางทาง แต่พอเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเอามือกุมหัวใจเหมือนกันเห็นไหมครับพอเขาไม่มีคุณแล้วอ่ะเขาก็เหมือนกับบอกคุณว่าคุณไม่ดีเหมือนคนอื่นไม่ดีเหมือนกับคนที่เขาเจอไม่ดีเหมือนกับที่เขาจะไปไม่ดีพอสำหรับความรักของเขาอะที่เขาจะอยู่กับคุณ แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าห้าเหรียญครับ ชาวราศีมังกรท่านคงอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าอยากให้เขาได้รู้หัวใจเราอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของเราอยากให้เขารู้บ้างไหมว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ย เสียใจเจ็บช้ำ มีใครคนหนึ่งเนี่ย นะครับที่ยังอยากจะง้อเขาอยากจะเดินตามเขาอยากจะทำสิ่งดีให้กับเขานะครับถึงเวลาที่เหมือนกับอยากจะไปเดินบอกเขาว่าเอาความรักไปให้เขาแล้วนะเอาทุกอย่างไปให้เขาแล้วนะ มันเจ็บช้ำมันปวดร้าวมันไม่มีแรงนะครับไพ่ห้าเหรียญใบนี้ก็เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีมังกรที่เหมือนกับเราล้มอ่ะเราลุกขึ้นไม่ไหวเราลุกแทบไม่ไหวอะไรเงี้ยเหมือนขาดดวงจันทร์เหมือนขาดแสงจันทร์นะครับเหมือนขาดดวงตะวันเหมือนหัวใจของเราหายไป ฉัน Five of Pentacles หมายความว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปเนี่ยคงอยากจะตามคนรักกลับคืนมาหรืออยากให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมาช่วยเหลือดูแลกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับกันเหมือนที่เราเคยเป็นกลับมาเป็นเหมือนกับความสัญญากลับมาคืนดีกันแต่หลายๆคนรู้สึกเหมือนกับเอาความรักไปให้คนที่คุณรักนะแต่เขากลับเอาความรักของคุณเนี่ยไปให้กับ Four of Swords ไปให้กับคนอื่นคุณรักเขาคุณช่วยเหลือดูแลเขาแต่พอเขาได้ดีมีความสุขเขากลับทิ้งคุณไว้กลางทางเขากลับปล่อยคุณเจ็บช้ำเขาปล่อยให้คุณร้องไห้ เช่น Four of Swords กับไพ่ห้าเหรียญใบนี้หมายความว่ามาบอกเราว่าเราไม่ดีมาบอกว่าเราไม่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เหมือนคนอื่นเหมือนคนเขาอะนะครับแต่รู้ไหมว่าเรารักเขามากแค่ไหนแต่เขารู้ไหมว่าเราเจ็บช้ำแค่ไหนแต่รู้ไหมว่าเรารักเขานะครับอยากจะตามเขากลับคืนมาอยากจะบอกเขาว่าถึงเวลาที่ต้องกลับมารักกลับมารักษากลับมาคืนดีกันได้แล้วนั่นเอง ฉันไพ่ไปต่อมาคือไพ่ของ The Judgment เข้ามาครับ ตำแหน่งความรักของชาวราศีมังกรเลยว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยที่ไพ่ Four of Four of Swords หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็คิงถือเหรียญแล้วก็ห้าเหรียญเนี่ยไพ่สี่ใบนี้ถ้าเกิดคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยเพิ่งเลิกเพิ่งลาไปเนี่ยเขายังกลับมาทันเนี่ยผมพูดไปแต่ถ้าเกิดเขาปล่อยให้ไว้แบบนี้นะจนคุณรู้สึกเหมือนกับมันทรุดแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บช้ำ มันลุกไม่ไหวมันขาดแสงจันทร์มันขาดตะวันหัวใจของเรามันขาดไปหัวใจของเรามันหายไปอ่ะ ไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับ The Judgment ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟื้นคืนชีพเมื่อไหร่ก็ตามที่เราประสบความสำเร็จหรือหลุดพ้นเนี่ย คุณจะไม่กลับไปล้มอีกคุณจะไม่กลับไปตายหรือเสียใจหรือเจ็บช้ำตรงนั้นอีกใช่ The Judgment หมายความว่าสิ่งที่คุณจะบอกให้สักคนหนึ่งว่าอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจเราอยากให้เขารับฟังหัวใจเราอยากให้เขาเข้าใจเราเหมือนกับที่เราเคยเข้าใจกัน ใช่ The Judgment หมายความว่าการสื่อสาร การบอกข่าว ฉันชาวราศีมังกรช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ยคือช่วงที่คุณได้รับข่าวดีโดยการที่ มีโชคลาภมีชื่อเสียงมีเงินทองแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเพิ่งเลิกเพิ่งลาไปเนี่ยก็จะมีไพ่ของการที่ยังกลับมาคืนดีกันได้ ยังกลับมารักษายังกลับมาเห็นคุณค่ายังกลับมาช่วยเหลือดูแลกันได้นะยังกลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขยังกลับมาเป็นแสงสว่างยังกลับมาตามรักคืนหัวใจ กลับมาเป็นสิ่งดีกลับมามีความสุขกลับมาคืนดีกันได้นะกลับมารักษากันได้นะแต่ถ้าเกิดใครก็ตามถ้าเกิดสนใจว่า มันเหนื่อยมันเกินสิบห้าเดือนมันเกินสี่เดือน มันเกินกว่านั้นไปแล้วมันเลิกกันนานไปแล้วมันเหนื่อยจนเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วไพ่ Four of Swords กับไพ่ The Judgment ใบนี้ทำนายเลยว่าคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันเหน็ดเหนื่อย คุณจะหลุดพ้นเพราะหัวใจคุณหายไป คุณจะหลุดพ้นจากความเจ็บช้ำความเสียใจ แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าดึงเหรียญครับมันหลุดพ้นเพราะคุณเนี่ยมันเหมือนกับเราตาสว่างอะเราเข้มแข็งเราลุกขึ้นมาได้อะไรที่มันทำร้ายเราไม่ได้มันฆ่าเราไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งกว่าเดิมมันทำให้เราเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเดิม ซึ่ง The Judgment กับหนึ่งเหรียญหมายความว่าการได้รับข่าวดีการได้รับชื่อเสียงเงินทองการได้รับข่าวดีในการเรื่องของความรักที่มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาในการช่วยเหลือดูแลคุณ ก็เลยนะว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอความรักที่คนเข้ามารักเข้ามามั่นคงเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเห็นคุณค่าคุณนะครับคนอย่างคุณถูกโยนทิ้งขว้างคนอย่างคุณเหมือนกับโดนคนทำร้ายเหมือนกับมองว่าเราไม่ดีมองว่าเราไม่มีค่าอะไร แต่ Hierophant ครับ เรารู้ตัวเองดีว่าคุณดีแค่ไหนคุณรู้ตัวเองดีว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้ทำนายเลยว่าความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยมีโอกาสเจอความรักแท้สิ่งดีๆคู่แท้รักแท้ นะครับรักแท้เดียดชาติคู่แท้เดียดชาติคู่รักที่เหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อนการบุญรับพบเจอความรักที่ ข่าวดีบุพเพสันนิวาสชื่อเสียงเงินทองไหลมาเทมาและได้พบเจอความรักจากการ ช่วยเหลือดูแลอุปถัมภ์นะครับเมตตาศีลเสมอกันเข้ามาเป็นคู่บุญนะครับคู่บุญคู่ร่มคู่สุขคู่โพนะครับก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรช่วงนี้มีโอกาสมั่นหมายมีโอกาสมีสิ่งดีมีการมั่นหมายมีการ support นะครับมีการแต่งงานมีการมีครอบครัวมีลูกนะครับมีการพบเจอคู่ชีวิต แต่ไพ่ Hierophant กับไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ก็เช่นกันแต่คนที่เลิกลากันไปไม่นานหรือคนที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาไปแล้วยังรักคนรักอยู่ ไพ่หนึ่งเหรียญ Hierophant หมายความว่าคนรักของคุณที่เลิกลาไปเนี่ยเขาเป็นคู่ของคุณนะเขาเลยยังกลับมาขอความช่วยเหลือยังกลับมารักษายังกลับมาคืนดีเพราะ Hierophant หมายความว่าเขาจำคำสัญญาของคุณได้เขาจำความดีของคุณได้ ก็เลยกลับมาหวังพึ่งหวังพา ก็เลยกลับมารักษากลับมาทำดีกับคุณแต่คุณเนี่ยชาวราศีมังกรหลายท่านครับคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ มันเจ็บช้ำมันปวดร้าว นะครับมันเหมือนกับขาดดวงจันทร์ขาดดวงใจขาดดวงตะวันนะขาดแสงจันทร์นะครับมันหมดไฟมันหมดใจ นะครับหัวใจเรามันหายไปเมื่อไม่มีเขานั่นเอง ฉันไพ่ห้าเหรียญกับสี่ดาบหมายความว่าถ้าเกิดคุณสักคนนึงรักเขาอยู่ยังรอเขาอยู่ยังไม่ได้หมดใจ นะครับยังให้โอกาสกันยังเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ยยังกลับมาคืนดีได้ยังกลับมารับฟังเสียงหัวใจกันได้แต่ถ้าเกิดมันเกิดจากนั้นไปแล้วเนี่ยคนรักของคุณอาจจะกลับมาผมพูดไปแล้วก็ทำนายให้ว่าเขาจะกลับมาครับแต่คุณน่ะเหนื่อยเจ็บปวดเสียใจจนไม่อยากจะย้อนกลับไปให้ตัวเองไม่มีค่าให้ตัวเองมันเจ็บช้ำให้ตัวเองมันเหมือนกับมันปวดร้าวจนเหมือนกับมันตายทั้งเป็นไปแล้วอีกนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายความรักของชาวราศีมังกรแล้วก็การแนะนำในช่วงเดือนมิถุนายน ไพ่ใบแรกขึ้นมาคือ Queen of Wands นะครับหรือราชินีถือไม้เท้า ทำนายความรักของชาวราศีมังกรเลยว่าช่วงนี้คุณเหมือนกับคนที่เข้มแข็ง นะครับเย็นชาจากการที่คุณเคยเจอเปลวไฟเห็นไหมครับด้านหลังอ่ะ มันเจอความเจ็บปวดมานานมันเจอการถูกทำร้ายมานานจนตัวเองเนี่ย มันเข้มแข็งจนเหมือนกับมันเย็นชามันไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินจนชีวิตของคุณตอนนี้เหมือนกับรู้สึกแล้วว่าตัวเองเรามีตัวเลือกนะตัวเองมีกล้าที่จะเผชิญความจริงนะตัวเองกล้าที่จะเดินต่อนะ ตัวเองที่จะเหมือนกับพบเจอสิ่งที่ตัวเองจะเป็นความสามารถที่เรามีสิทธิ์เลือกนะที่จะเอาความรักสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองครับ ใช้ Queen of Wands เป็นนิทานแล้วว่าความรักของราศีมังกรช่วงนี้ วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ยคุณมีโอกาสได้เจอของขวัญ คู่แท้รักแท้และการงานการเงินชื่อเสียงกำลังไหลมาเทมาดวงชะตาค่อนข้างจะเปิดแต่เกิดใครยังรอยังยึดมั่นยังตั้งมั่นในการรอใครสักคนหนึ่งอยากจะตามใครสักคนหนึ่งกลับมาอยู่เนี่ย ทำนายได้ว่าเขาจะกลับมาหาคุณ นะครับเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่รักจริงจังกับเขาเป็นคนที่ดูแลเขาเป็นคนที่ support เขา นะครับเขาอาจจะทำร้ายคุณไปด้วยของการนอกใจเรื่องของอารมณ์นะครับแต่สุดท้ายเห็นไหมมันคือการหยุดพักมันคือการที่เขาอาจจะหยุดเลิกกับคุณไปแค่พักหนึ่งแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณเพราะ Eight of Pentacles เพราะนี่คือแสงสว่างเพราะนี่คือความมั่นคงเพราะนี่คือสิ่งที่ต้องรักษาเอาไว้ครับ ฉะนั้นไพ่แปดเหรียญใบนี้ทำนายได้ว่าความรักของชาวราศีมังกรของที่คุณรักเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่ต้องรับฟังถึงเวลาที่ต้องเข้าใจถึงเวลาที่จะกลับมาคืนดีกันแล้วแต่ถ้าเกิดไม่กลับมาคืนดีกันไพ่แปดเหรียญใบนี้ทำนายได้ว่าชาวราศีมังกรหลายท่านคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปให้เขารับฟังแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนต่างชาตินะก็อาจจะเป็นการที่พูดกับเขาเองมีปากนะครับก็พูดกับเขาหรือพิมพ์ข้อความไปหาเขาก็ได้เช่นกัน ฉะนั้นหลายๆคนผมขอทำนายแบบนี้นะว่าไพ่แปดเหรียญใบนี้หมายความว่าการที่ทำสิ่งดีให้คนที่คุณรักการพยายามพูดหรือพยายามบอกให้คนรักคุณคุณเนี่ยรับฟังและกลับมาคืนดีกันได้แล้วก่อนที่จะสูญเสียสิ่งดีก่อนที่จะไม่เหลือสิ่งดีต่อกันอีกพอไพ่แปดเหรียญกับ Queen of Wands ใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีมังกรเนี่ยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนคือการได้รับความรักได้รับความมั่นคงในชีวิตเข้ามาและมีคนรักเนี่ยเอาแปดเหรียญมาให้ เอาการ support การดูแลการช่วยเหลือการทำสิ่งดีให้กับคุณแล้วก็เห็นคุณค่าคุณด้วยมีโอกาสพบเจอความรักจากการเป็นคู่แท้รักแท้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไพ่ของ The Judgment ทางไกลการสื่อสารทางโซเชียลหรือการที่พบเจอจากการ เขาเข้ามาเติมเต็มคุณจากการที่บุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตเนี่ยมันดลบันดาลนะครับมันพัดพาที่คุณสองคนต้องกลับมาเจอกันต้องกลับมารักกัน นะครับและไพ่ใบนี้หมายความว่าคู่แท้จะชาติรักแรกพบเลยนะแต่ถ้าเกิดคนรักของคุณที่เลิกลาไปเนี่ยเขาก็ยังจะกลับมาเป็นคู่คุณกลับมารักคุณนะครับพอไพ่หนึ่งดาบเข้ามาครับมันเสียกันไปไม่ได้หรอกมันเลิกลาไปไม่ได้หรอกเพราะ Eight of Pentacles หมายความว่าไม่มีใครจะดึงดาบนี้ได้ไม่มีใครจะทำร้ายความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจนี้ได้นอกจากความรักแท้นอกจากคนรักที่เราเลือกแล้วนั่นเองครับ ฉัน Eight of Swords ทำนายแบบนี้ได้ว่าความรักของชาวราศีมังกรกับคนที่คุณรักเนี่ยสุดท้ายปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะผ่านไปด้วยกันมันจะเข้าใจกันมากกว่าเดิมนะครับมันจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำขอเพียงแค่แก้ไขขอเพียงแค่ดึงดาบขอเพียงให้หยุดทำร้ายกันขอเพียงให้กลับมาคืนดีกันมันยังไม่สายเกินไป สำหรับคนที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาไปนั่นเองแต่เกิดใครรู้สึกเหมือนกับตัวเองถูกทำร้ายมากๆเสียใจมากๆเนี่ยหนึ่งดาบคือการตัดเวรตัดกรรมคือการยอมเสียยอมตัดใจ ยอมตัดความรักแม้คุณจะรักเขาอยู่แม้คุณจะรักเขามากคิดถึงเขาแค่ไหน แต่หนึ่งดาบมันถึงเวลาที่ต้องตัดใจมันถึงเวลาที่ต้องตัดแล้วไม่ได้หมดรักแต่มันเจ็บปวดจนต้องตัดแล้วนั่นเองเจ็บจนพอแล้วพอสักทีนั่นเองครับเจ็บจนพอแล้วนั่นเองครับเจ็บแต่จบ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของ Nine of Wands ครับอย่างที่บอกไปครับบทสรุปความรักของชาวราศีมังกรไม่ว่าช้าเร็วก็ตามเขาจะกลับมาคิดถึงคุณเขาจะกลับมาถึงสิ่งดีที่เคยผ่านมาด้วยกันผมรู้นะว่ามีการกลับมาแอบมองแอบส่องคุณก่อน ไม่ว่าช้าเร็วเขาจะกลับมาหาคุณแต่คุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไม่กลับไปหาเขาแล้ว นะครับนิ่งเฉยแล้วอยู่ได้แล้วเจ็บเจียนตายไปแล้ว นะครับเสียใจไปแล้วเดินออกมาไกลแล้วเตรียมที่จะไปจากเขาแล้วแหละ ฉันกล้าไม่ท้าผมรู้ไหมว่าชาวราศีมังกรปัญหาที่คุณเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักเนี่ยบทสรุปคือการกลับมาแก้ไขปัญหายังทันแต่ถ้าเกิดปล่อยไปนานกว่านี้ คุณจะเจอทางไปคุณจะออกมาจากปัญหานี้ไปเจอความสุขไปเจอความมั่นคงไปเจอสิ่งดีที่คุณเลือกได้ครับชาวราศีมังกร ก็เลยตอบว่าชาวราศีมังกรหลายท่านครับไพ่ Oracle นะครับแนะนำคุณในช่วงเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ว่า Hansel Survivor จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากล้าที่จะ เข้มแข็งกล้าที่จะลุยต่อไปอะไรที่ปัญหาที่เจ็บปวดหรือเสียใจอยู่เนี่ยอยากให้สู้ให้เต็มที่ครับและกล้าที่จะเผชิญกับความรักครั้งต่อไปกล้าที่จะเดินหน้าต่อไปผจญภัยต่อไปความรักครั้งนี้มันอาจจะเจ็บปวดเสียใจ สิ่งดีคุณอาจจะเสียไปแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณจะเจอความรักหรือเจอที่ที่เป็นของคุณอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่ใช่อยู่ตรงไหนแล้วมันเหนื่อยอยู่ตรงไหนแล้วมันเจ็บแล้วมันไม่ใช่ที่ของเราเนี่ย เดี๋ยวคุณจะเจอที่ที่มันเป็นของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือที่ที่เรา comfort zone เนี่ยนะครับขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ